เมื่อกี้เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าอะไรนะ
ไม่ ไม่แต่ถ้าคุณยอมตื่นอ่ะคุณไปถึงที่นู่นคุณจะไม่ jet lag เลยไง
เออ
ไม่คือตอนนี้ไม่ตอนนี้นี่คือกี่โมงที่ไทย
ก็จะปรับเวลานู่นแล้ว เออบวกสามอ่ะเจ็ดโมงสี่สิบอ่ะ
แล้วทำไมตอนนี้มีคนดูอ่ะหมื่นห้าคนตื่นเจ็ดโมง
เอาคนเขาทำงานทำการไง ใช่ เนี่ยแบบคนกำลังจะเข้าโรงเรียน
เก่งจัง
มามามาคุณนาราวิทย์มาแล้วครับคุณนาราวิทย์
ด้วยไง มาครบครบแก๊งเลยครบสูตรเลย
นี่ผมเห็นคุณกินตลอดเลยนะคุณนราวิทย์
โอ้ยกินผักสลัดด้วย
คุณทำอะไร
เฮ้ยดูดูดูมีประโยชน์อะอันนั้นอะ
ไลฟ์ครับ
ไลฟ์ยังอ่ะ
หมดตัว
ไลฟ์ไลฟ์อยู่เนี่ย
เอาเหรอไลฟ์อยู่เหรอ
มีออมทิเมเตอร์มาอันนี้คือคุณคุณยังไม่นอนหรือว่าคุณยังไงเนี่ยคุณ
น่ายังไม่นอนนะดูทรง
ยังไม่นอนดูทรงเออ เออ คนตื่นเช้า
ว่าที่นอนอยู่ไม่มีที่นอน
ทุกคนตื่นเช้าเหมือนกันนะเนี่ยก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่สนามบินนะครับ
ผมรู้แล้วเราทำอะไรกันดีกว่า
ถึงเจ็ดโมงเขาเสิร์ฟ breakfast แล้วเหรอ
ไม่ไม่มี breakfast ละ
จริงปะเนี่ย
อยากไปกินนะกินนะ
ตอนนี้ fish and chips ไปแล้วมันมีแต่ breakfast
คือเรามา
คือ คือสนามบินตรงเนี้ยสนามบินดูไบดีมากเลยเมื่อกี้ไปเดินกับพี่
จริง
Phuwin มาละมันมีไอ้นี่ด้วยร้านเกม
เออร้านเกมมึงที่นี่มีร้านเกม
เออร้านเกม
เกมอะไร
เป็นแบบร้านเกมรายชั่วโมงอะ
เออ
แบบคาเฟ่อะ
อ๋อไอ้พวกแบบแต่ก่อนที่มันต้องจ่ายตังค์แบบรายชั่วโมงเข้าไปเล่นเกมคอมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ที่นี่มีแล้วมีหมดเลยมี
อย่างนั้นเลยเหรอ
เพย์ ห้ามี พี ซี มี Nintendo มีหมดเลยมี
เล่นไม่เป็นอ่ะ
FIFA ถ้ามึงอยากไปเล่นนะ
เป็นใครอ่ะ
ได้กับกู
ไม่หลับไม่นอนกันเหรอ
เอา
โหนอนแล้วเจ็ดโมงเช้า
นอนอะไรเออคุณจะนอนอะไรเจ็ดโมงเช้า
เฮ้ยนี่คุณสายตาคุณสั้นกี่เท่าไหร่นะ
สอง ถ้าค่าในแว่นหน่อยสองห้าสิบแต่ว่าถ้าค่าตอนนี้น่าจะสองเจ็ดห้าสามร้อยนะค่าตากูอะ
ไม่ชัดเลย
ชัดไปละ อันนี้คือเขา
ละหมาดแล้วละหมาด
อ๋อ นั่นแหละก็ คิดดูเราอยู่ในสนามบินนี้มา
อืม
หลายชั่วโมงจัดละ มาถึงตั้งแต่เที่ยงคืนไทยอ่ะ
ไปตัดผมไปตัดผมที่อเมริกาดีวะ
เอ้ยไม่ตั้งแต่ถึงตีสองไทยอ่ะ
อย่าตัดผมอเมริกา
ตัดเป็นทรงอะไร
ก็ทรงนี้แหละแต่สั้นขึ้น
ทรงผมเปล่านี่ อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คุณตัดตามที่รักคุณละ
อืม ใครตัดตามใครอันนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันใครตัดก่อนอ่ะ
หรือคุณจะตัดทรงเดียวผมอะ
ทรงเอ้ยไม่ใช่มึง <laughs> ไม่ใช่มึงทรงเดียวกันเลยตอนเนี้ยไม่งเหมือนกันเลยเออ
เอาแน่นอนหล่อเหมือนกัน
แต่ผมอยากผมรู้สึกว่าผมอยากผมยาวละ แล้วผมผมมันไม่ยาวสักทีอะ
เอาไปวะ
รู้สึกเบื่อผมสั้นอะ แต่ว่าอยาก
แต่มึงเพิ่งไปตัดให้มันสั้นกว่าเดิมไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่ารู้สึกว่าอยากตัด skinhead ด้วย
ไปบวชไหม
เนี่ย
มึงขอพิธาเลยก็กัน
เนี่ยผมว่าผมว่า
เนี่ยมึงใช้โอกาสนี้มึงขอพิธาเลยขอตัด skinhead
ผมว่ามันก็ได้อยู่นะถ้าสมมติว่าผมตัด skinhead อะพี่ นะ
เมื่อกี้ไปเดินมามีอะไรบ้างอ่ะ
มีร้านเกม
ม
อุ้ยแต่ร้านเกมแพงอะร้านเกมชั่วโมงก็แปดร้อย
ี
เชี่ย
แปดร้อยบาทอ่ะ
อ่ะ
อืม
เราเดินเข้าไปแล้วด้วยเข้าไปดูราคาแล้วด้วย
เขาไปดูเขาไปดูด้วยแล้วเขาไปดูทุกอย่างเราเรียบร้อยเสร็จสรรพหมดแล้ว
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มี
มี
ก็มีพวกแบรนด์เนมอะแบรนด์เนมนาฬิกาปกติเออ แล้วมีพวกแบบของใช้อิเล็กทรอนิกส์ มีซัมซุง อ่ะ
The best
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอะคือเรื่องอะไร
เราหาฟิลเตอร์โอ้พี่ไม่มีฟิลเตอร์ปั่นๆเลย
กูไม่ค่อยใช้ฟิลเตอร์อ่ะกูใช้อยู่อันเดียวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้ยนี่น่าใสมาก อันนี้สวยเลยค่ะอันนี้สวยเลยค่ะ
เอาไว้หลอกทุกคนเนี่ย
สวยเลยค่ะ อ่า เฮ้ย อันนี้ dark
ก็คือสรุปหาที่นอนได้ป่ะเจมส์เมื่อกี้
ไม่มีที่นอนอ่ะคนเอา
อันนี้สวย
เต็ม
นี่
ไปหมดแล้ว
ใช่ป่ะ อืม ครับตีห้า เจ็ดโมงอ่ะ ว่าจะแปดโมงก็ด้วย
รอ
รอรอเจ็ดโมงที่นี่ก็คือสิบโมงไทย ก็รอไปเรื่อยๆอ่ะ สิบโมงไทยก็อีกสองชั่วโมงวะ เอออีกสองชั่วโมง ช็อตแล้วอ่ะ นี่คือกดเปิดไลฟ์เพื่อแก้เบื่อ
เราแข่งเราแข่งเราเราแข่งกันห้ามกระพริบตาเลยว่ะนี่
แต่กูไม่ให้กูไม่ให้เงินมึงกันนะ
เอายัง ใครแพ้ เลี้ยงเกม เห็นปะ
ไอ้แปดร้อยนั่นนะนะ
เออโอเค
เอาได้สบาย
เอาเลย ตาสู้สุดใจเลยกูไป เอาอย่างสาม สองไม่ใช่กูตาขวากระตุกกูจะแพ้เลย สาม สองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยลืมแป๊บเดียวกระตุกแล้วอะ เฮ้ยนะ เหี้ย เราทำเพื่ออะไรอ่ะ
แปดร้อยบาท
พี่ ไอ้ กูยอมไม่ได้เหี้ย
โอเคผมจะสู้สุดใจจนกว่าผมจะ
กูเหมือนกูมาทรมานตัวเองอะ ง่วงก็ง่วงหัวก็ปวดหัวโคตรตึบเลยตอนเนี้ยตาก็แห้งเพราะเมื่อกี้ มันร้องไห้แล้วอะ
อันนี้คือบีบน้ำตาอันนี้ได้เงินปะ
เอ้ย
ไม่ได้ด้วย
เฮ้ยผมมีผมน้ำตาแดงแล้วอะ
คุณครับรู้สึกยังไงกับการที่ติดอยู่ในสนามบิน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มาณขณะนี้ครับ
รู้สึกผมคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ คิดถึงยายปุ๋ย ยายปุ๋ยที่ไหน
อ๋อคิดถึงเจ๊ปุ๋ย
ยายปุ๋ย
เจ๊ปุ๋ยเขาน่าจะไลฟ์อยู่นะตอนนี้
ยายปุ๋ยยายปุ๋ยนอนอยู่โรงพยาบาล
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
จริงจริงจริง
เอ้าแม่เป็นไร
ป่วยป่วย ป่วยเป็นอะไรวะเป็นปอดอะไรติดเชื้อไม่รู้สักอย่างหนึ่งอยู่โรงพยาบาล
ฮะปอดติดเชื้อ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนคนร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้นะ ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ยแม่แม่คือปอดติดเชื้อพูดจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมผมจะร้องไห้วะไอ้เหี้ย
เจ๊เต้ยสวัสดีครับ แป๊บนึงกลับเรื่องนี้ก่อนแม่มึงคือปอดติดเชื้อ
เออปอดติดเชื้อเป็นแบบเออตอนแรกเป็นไข้หวัดมั้งแล้วทีนี้อยู่ดีปอดติดเชื้อ
จริงปะเนี่ย แล้วโอเคไหม
โอเคแล้วน่าจะหายน่าจะยังยังไม่หายหรอกนอนลงมาอีกวันสองวันมันน่าจะน่าจะหายแล้ว
อ๋อโอเค โอ้พูดปอดติดเชื้อฟังดูอาการหนักมากตอนแรก
แต่ว่าเออ เสียงไม่มีไปคอนเสิร์ตแล้วขายของอะแล้วตะโกนเยอะ เสียงก็เลยหาย
ออกก็เลยนอนโรงพยาบาลเลย โอ้ย ไม่เป็นไรขอให้แม่หายไป อ่ะมานั่งรอๆนี่คือ
อยากดูว่าคุณทำอะไรกันเฉย
กูก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆแหละมันมันมีอีกสองชั่วโมงอะมึงจะทำอะไรอะ
ๆไม่มี
ดู the pineapple hair คืออะไรวะ อ๋ออย่างเงี้ยนะ
อ๋อมัดจุก
มันไม่ได้
มันไม่มีผมไม่มัดขึ้นเป็นจุกแล้ว
นี่ไงพี่ปอนอยู่นี่พี่ปอนอยู่นี่
เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
เอามานั่งมามามานั่งมา
ทำไมหล่อจังอะ
อะไรมึงใส่เสื้อสีดำคนเดียวอีกแล้ววะ
ฮะ
แป๊บนึง
คนเท่ไงเฮีย
ก็ก็มึงเปลี่ยนเสื้อไง
เออ
กินข้าวยังพี่ชาย
เพิ่งกินเมื่อกี้
กินอะไรไป
กิน smoked salmon
อ๋ออร่อยปะ
เฮ้ยของของมันเยอะป่ะตอนเนี้ยมันเยอะยัง
เริ่มอยากจะไปกิน
มัน
เริ่มเริ่ม
ข้าวแล้วหิว
เปลี่ยนไหม
เริ่มเยอะขึ้นแล้วแต่ว่า fish and chips ไม่มีแล้วตอนนี้
อ๋อ อันนี้ติดใจ fish and chips มาสนามบินดูไบต้องกิน
อืม
fish and chips
สุด
ทุกครั้ง
ด้วย
เอ๊ะเคยมา transfer ที่นี่ปะ
อะไรนะ
พวกมึงเคย
มันเคยมันเคยไม่ใช่ว่ะมันแต่ว่าประเทศละแวกเดียวกันแหละแต่ไม่ได้มานี่
เคยมา
ตอนที่ไปฝรั่งเศสมาสองต่อปะ สักอย่างอะ
เออสองต่อไม่ใช่ที่นี่
แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่มันคล้ายๆ ซาอุมั้งตอนนั้นไม่ได้ไปซาอุ
อืม
เขียนนิ่งกันทุกคนเลย
ๆตอนนี้เรากี่โมงตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ห้าสิบ
ที่ไทยเจ็ดโมงห้าสิบ
เจ็ดโมงห้าสิบ เนี่ยกำลังจะเคารพธงชาติเลย
โอเค
ถ้าแม่ฟังอยู่แม่ว่าแม่
อันนั้นไม่ใช่เคารพธงชาติ
คิดถึงแม่ คิดถึงแม่นะครับ ยายปุ๋ยนะครับ
อันนี้คิดถึงแม่เลยอันนี้อะไร
เบื่อ
อันนี้คิดถึงแม่อันนี้เบื่อแล้วอันนี้อะไร
อันนี้เอาง่วงครับ
ผมอยากผมยาวแล้วว่ะเฮียเห็นพี่อุ้ยขอโทษครับพูดแล้ว อยาก
เฮ้ยเราไว้ผมยาวแล้วมัน
อ่าทำไม
อยากอยาก
ก็หล่อ
อยากผม
ผมยาวเห็นพี่พี่ไหมผมยาวกันนะรู้สึกอยากผมยาว
เออนี่นี่กำลังไว้ผมยาวอยู่
เฮ้ยนี่ไงแต่ได้อยู่ปะ
เขามีเขามีแต่แข่งกันไว้ผมสั้นตอนเนี้ย
จะไว้ยาวขนาดไหน จะเออนี่ก็สั้นนี่ก็สั้น
เอามันต้องสวนทางเทรนไงคนจะไว้ผมสั้นก็ปล่อยเขาไว้ไว้ผมสั้นไป
อ่ะถ้าอ่ะถ้าเป็นคู่อย่างเงี้ย
เราไปแสกกลางเลยเหรอ
ถ้าเป็นคู่คนหนึ่งมันสั้นคนอีกคนหนึ่งจะสั้นเหมือนกันไม่ได้
เออ
มันต้องสั้นคนยาวคนเดี๋ยวตอนคุณยาวเดี๋ยวผมสั้นเอง
เออใช่
อ้าวพูดเลยนะ
ไม่พูดเดี๋ยวพูดเล่น
อยากเห็นไอ้เจมส์ตัดผมสั้นนะ
แล้วแบบอีกคู่คู่ยิ่งยาวเท่าไหร่คู่ต้องยิ่งสั้นเท่านั้นนะ
ถูกต้อง
อย่างเช่นแบบถ้าโฟร์แบบไว้อย่างเงี้ยไอ้เจมต้องตัด skinhead นะ
เออฮะ ใครใครดีลกับมึง
เดี๋ยวกูดีไว้เลยตอนเนี้ย
มึงเรียนมึงเรียนรอดอปะเรียนรอดอจบปะ
ไม่ไม่ได้เรียนอะไรครับ
แต่แต่ปอนราคุณคุณเรียนรอดอนะ
เนี่ยเรียนรอดอโอ้โหผมมีรูปรอดอเต็มเลยครับโดนล้อด้วยตอนนี้ รูปสมัยผมเกรียนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เจมส์ไอ้เจมส์สาวปากแดงมากอะดูดิดูไอ้เจมส์มาปากแดงมากเลย
เออทำไมปากแดงวะ
เอาก็คนมันสวยไงมึง
อืม
ไม่จ๋า ครอบครัวสิจ๊ะ
โอ้โหฟ้ารักพ่อไม่ต้องมาพูดเลย ฟ้ารักพ่อไอซิไอ situationship ไม่ต้องมาพูดเลย
ครอบครัวสิจ๊ะไม่จ๋า ผมได้หมดครับผมได้หมด
อ่ะแล้ววันนั้นมึงตั้งตั้งชื่อ girl group ว่าอะไรนะ
เอ่อ
แก๊ง
คนสวยขา
แก๊ง คนสวยขาไม่คือจะได้คอนเสิร์ตที่แล้วไงคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นหลาย character ไง
อ่า
มีเป็นแบบเป็นโพโพน้องน้องน้อง
อ่า
น้องโฟร์โฟร์
ใช่ไหม เอ่อโพพี่โฟร์
อ่า
แล้วก็ มันเซ็กซี่ก็มี
อ่
นี่
อ่
โฟร์เซ็กซี่นี่เรี
า
า
ยกว่าอะไร
มีให้หลาย เลือกหลายๆแนว
เป็นอะไรโฟร์
อ่ะแล้วแล้วใน ในฟ้ารักเผาคือโพอะไร
โพเป็น daddy ไง เป็นผัวขา
อ๋อ
หัวหัวขาโฟร์
อ๋อ
ผัวขา เป็นผัวครับอย่างเงี้ย
เป็นเป็นหัวครับ
เออ
เออ
เฮ้ยปอมมึงยอมไม่ได้นะเว้ยอันเนี้ย
เป็นหัวครับ
ครับเป็นไงครับผม
มึงยอมไม่ได้นะ
ไหนผัวครับ
ผมยอม ครับผมเป็นผมเป็น daddy ครับผม
เอ้ยผมผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผัวคนไม่ได้ครับ คุณต้องเป็นผัวผมครับ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าพี่ผมเป็นผัวพี่ไม่ได้เลยอย่างไรว่าผัวไม่ได้นะ
อ๋อละอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าผมต้องเป็น เป็นเด็กเสียพี่อ่ะ
อะไรวะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ใช่ปะไอ้เหี้ยมาดูเป็นเสียแบบเสีย
โอ้ย
เออเสียเลยอะ
คือไม่นอนไม่นอนกันแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
เสีย
ไหนคุณอวดแว่นใหม่คุณให้ให้คนดูดูหน่อย
อ๋อ
ซื้อเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมายี่สิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบคูณเท่าไหร่เลย
ราคาดีเหมือนกันนะยี่สิบบาท
นี่ Phuwin เขาใจดีมากเลยอันนี้พูดได้ป่าวะพูดได้นะมันไม่ไม่มีติดอะไรนะ
คิดแป๊บหนึ่ง
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหา
ไม่ ติดปะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ติด
ไม่ติดหรอกคือ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
คือพี่ Phuwin เขาได้สิทธิ์เป็น happy birthday ไงแล้วพี่เขามีสิทธิ์แบบลดราคาเยอะไงแล้วนี่ผมก็เดินเดินเดินอยู่เขาก็ไปซื้อของเขาใช่ไหม
อืม
จะไปเอาลดราคาทีนี้ว่าเอ้ยพี่ Phuwin แว่นแม่งสวยว่ะ ก็เลยแบบเออพี่วินให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ให้สิทธิ์
ก็เลยใช้สิทธิ์
happy birthday นี่
ใช่
หล่อแล้วยังใจดียังสปอร์ตขนาดนี้
ใช่คือ
เออ
มีแฟนปะเนี่ย
เอ้ยไม่มีนะครับโสดจีบได้นะครับนี่
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย อะไรอะไรฮะ
ครับผมทักเบอร์มานะครับศูนย์เก้าแปดนะครับห้าหกศูนย์อุ้ย
โอ้ไม่ใจเย็นๆอันนั้นเบอร์ผมไม่ใช่
พร้อมเพย์ก็ได้นะครับ
โอ้พร้อมเพย์นี้พร้อมแจก
อืม ไม่แต่ว่าไปซื้อของกับโฟร์ได้ส่วนลดก็เลยเอาส่วนลดให้โฟร์จริงๆแล้วได้ส่วนลดด้วยตอนในเจมฝากซื้อของแต่ว่าไม่ได้ให้ส่วนลดเจมคือเราเอาส่วนต่างกันแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าตัวเอง
เออดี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 เดี๋ยวเอามาแบ่งกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวตาม
อันนี้กูพูดจริงด้วยกูไม่ได้พูดเล่น
แต่ก็คุ้มกว่า
พูดเล่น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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ของไอโฟนคุ้มกว่ามันแพงกว่าไงมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ปะไม่ได้ลดเป็น
ใช่
โอ้ย
ใช่
ตัวเงินวะ
โอ้ยรถมันหมื่นเลยอะ
ไม่ไม่ของของมึงก็ได้ลดเหมือนกัน
โอเค แต่ไม่ได้ใช้
ไม่ ใช้
อ๋อใช้ใช้ใช้
บี บี
โอเคโอเคดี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 
อย่างน้อยคุณอาสาแบบว่าแบบใช้เสียให้เขาไงแต่เมื่อตอนต้นปีอ่ะผมที่เราไป
เออเออเออ
Happy Weekend กันนะมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเดินมาบอกว่าเฮ้ยวันเกิดมึงใช่เปล่า
เออ
เนี่ยเดี๋ยวกูขอยืมใช้สิทธิ์นะ
ไปไปไอ้ปูปูปูเรื่องปูเรื่องคือคือ
ก็คือตอนนั้นอ่ะผมจะมันเป็นช่วงที่เราจะไป Happy Weekend กันตอนนั้นเป็นช่วง
เออ
อ่า
กุมภาคือผมเกิดหนึ่งกุมภาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็ก็มาสนามบินนี่แหละสุวรรณภูมิ
เออ
และอันเนี้ยไม่รู้เรื่องว่าเรื่องสิบ
แล้ว
birthday เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องว่ามันมีสิ่งนี้อยู่บนโลก
ไม่รู้เลยเลยไม่รู้เลย ไม่รู้ปุ๊บสักพักหนึ่งมีเพื่อนผมคนหนึ่งครับ
อืม
ให้เดาเองเดินมาหาผมเฮ้ยกูอยากได้เข็มขัดว่ะ
จุงอาเชน
ไม่ใช่
ดัง
เฮ้ย
อันนั้นอันนั้นใช่นะ
คือเดาไม่ยากหรอก
ถูกต้องที่สุด
แล้วยังไงนะ
แต่ได้
เพื่อนเดินมาบอกว่าแบบเออเนี่ยเอออยากได้เข็มขัดว่ะขอใช้
แล้วยังไง
เออ
สิทธิ์วันเกิดมึงได้ปะ
เออ
แล้วสักพักผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็พาผมเดินไปแล้วก็ไปใช้เลย
อืม
อะไรอ
อ่าโชคดีตอนนั้นผมไม่อยากได้อะไรแล้วก็ป้ายยาผมด้วยให้ผมซื้อครีมสุดท้าย
เลยเหรอ
เป็น
ผมไม่ได้ใช้สิทธิ์ให้ตัวเองใช้สิทธิ์ให้มันนะ
เรื่องมัดมือชก
คือมันลดเยอะวะมันลดเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ใช่
จำไม่ได้แต่ลดเยอะอยู่อ่ะ
หรอสิทธิ์ birthday นะ
เยอะเยอะ
ใช่เยอะอยู่
ซึ่งมันได้ทั้งเดือนเลยเหรอ
ฮะ
มันได้ทั้งเดือนเลยเหรอ
ใช้
มันมันได้มันได้กี่
สามสามเดือน
สามเดือนหลังจาก
สามเดือน
สาม
วันเกิด
ใช่สามเดือน
เดือน
สามเดือนหลังจากวันเกิด
ลดตั้งยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม
ยี่สิบห้า
ฮะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่างงี้แม่งไม่ใช่ birthday นะ จริงเหรอสามเดือนหลังจากวันเกิดเหรอไม่ใช่แค่เดือน
อืม
มันมันมันเป็นเหมือนแบบ
เกิดเหรอ
ใช่แต่มัน
ภายในสามเดือนหลัง
มันเป็นมันเป็น cashback
cashback เออ
อ๋อก็คือต้องจ่ายเต็มไปอยู่ดีแต่เอาแค่ไป
แล้วแค่ ใช่แล้วก็เอา cashback มาใช้เป็นเงินได้ ก็คุ้มนี่ ก็คุ้มดีเผื่อมีใครไปซื้อของไป duty free นะ จ๋า
พี่
เออนวด
ถ้าสนใจเป็นเล่นเกมนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนวดนวดนิ้วเดียวขนาดนี้สบายมาก โอ้ย
เดี๋ยวไปตีกอล์ฟ
อืม แต่ก่อนไปตีกอล์ฟเราต้องไปนี่ก่อน
ไปแฟชั่น
แฟชั่นวีค
เราจะถึงกี่โมงเนี่ย
ก็บวกไปอีกสิบห้าชั่วโมงอ่ะ
ถึงกี่โมง
ก็
สี่ห้า
เมืองไทยสิบโมงใช่ปะ
อืม
เราออกมาจาก
คิดว่าจะ delay อีกปะถ้า delay
เมืองไทยสิบโมงก็ยี่สิบห้าก็ตีหนึ่งเมืองไทยอ่ะเราออกมาจากเมืองไทยตอนสามทุ่มอ่ะ สามทุ่มถึงตีหนึ่ง
ไม่คือเราอะ เราโดนประกาศ delay ไปสามรอบแล้วเว้ย
ใช่
สามทุ่มถึงตีสามทุ่มถึงสามทุ่มอีกวันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามทุ่มถึงตีหนึ่งก็
พี่จ๋าเอาด้วยเปล่า
บวกอีกสี่ก็ยี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะเดินทางทริปเนี้ยร่วมกันอ่ะ
เนี่ย
พี่จ๋าเลยนะ
ได้เลย
เอาอะไรนะพี่
ได้เดี๋ยวจะเล่นเล่นเล่นเกมกัน
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เกมอะไรอ่ะ
เกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นด้วยกันเดี๋ยวเล่นด้วยกันหมดเลย
เกมใช้สมองเกมใช้ความคิด
อ๋อคูมองปะคูมองปะ
กูกูมองอย่างนั้นเรียนอันนั้นเรียนไม่ใช่เกม
ผม คุณมอง
อ่ะคูมองอะนับเลข
กูมอง
ทำธุรกิจ
เฮ้ยคือมันแบบมัน
คูมองอะ
กูมองมันโรงเรียนสอนเลขนะเว้ย
มันยากนะเว้ย
คูมองสองบวกสองอ่ะ
สองบวกสองได้สี่เด้ง สองบวกสอง
โอเค
เด้ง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 
ดึงดึง
โอ้ ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
วันนี้พี่ Phuwin มาที่ไหนหรอ
มันตอนนี้อยู่สนามบินดูไบครับ
อ่า
รอไปอเมริกากันอยู่ครับผม ก็เลยติดอยู่กับสามชีวิตนี้
ดูไบนี่ใบไหนครับ
เอ่อ
ฮะฮะ
ไม่รู้ว่าใบไหนอะสิจะใบหนึ่งหรือใบสองแต่ว่าเขาบอกให้ดูใบเฉยๆอะ
อ๋อ
เราไปอยู่กับใครวะ
ใบ
อันนี้เล่น
ใบ
อันนี้คือเขาคอมเมนต์จริงไหมเนี่ย
เอาจริงๆ
เนี่ยเอาจริงๆไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใบ ใบตองหรือใบเตยคะ
อืมใบตองหรือใบเตย
ตองครับตองตอง
นี่ว่าใบเฟิร์นว่ะ
เฮ้ย
อ๋อใบเฟิร์น
พิมพ์ชนกปะ
อ่ะที่เราที่เพิ่งเจอวันนี้นะ
ที่เราเพิ่งเจอไป หรือใบอะไรดีใบใบปอไหมใบปอ
แล้วอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
นะครับ
ใบอะไรนะที่พูดนะพูดอะไรนะ
ใบตองหรือใบเตยคะเออเขาบอก
อ๋อใบตองกับใบเตยผมผมว่าใบเฟิร์นผมว่าใบเฟิร์น
อืม
อืม
ใบตองใหญ่หรือ
เราควรไปนอน